ดึงรถเขาบ่เชื่อเลย นี่ก็ไปเที่ยวก่อน
ลาวไห้
น่าจะบ่เกิน 10 กิโลพี่น้อง แต่สามารถมาเที่ยว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับน้องหล้าสาวนากาย ตอนนี้เฮาอยู่ที่ท่าฝรั่ง เฮามาแว่เลาะหลิ้นหน่อยหนึ่งเนาะ ก่อนจะเข้าไปในท่าแขก นี่เฮาก็มากับอ้ายเตียง
สบายดี ขออนุญาตเด้อ
และกะเอื้อยอ้น และกะน้องน้ำ
สบายดี
มื้อนี้เฮามานุ่งเสื้อซ่องบ่าวเตียงคำเนาะ ออกงานมื้อแรก นุ่งก่อนหมู่
เสื้อมาใหม่
หากะเสื้อหากะมาฮอดใหม่ๆ พี่น้อง หากะมาฮอดเมื่อกี้นี่แหละ กะแกะนุ่งก่อนหมู่ <laughs> ให้น้องน้ำเลาะหลิ้นก่อนเนาะ แล้วเฮาจะได้ออกไปท่าแขก จุดประสงค์มื้อนี้ก็คือมาลัดเอาเสื้อนี่แหละ <laughs> นี่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่ท่าฝรั่ง ບ່ອນນີ້ກໍແມ່ນຄົນຈະນິຍົມມາຫຼິ້ນຫຼາຍເນາະພີ່น้องเนาะ นี่ ถ่ายຮູບเมือนี่อายเครียดอีกแล้วนี่เนาะ
โอ้ สิได้มา แม่ก็บ่ได้วางแผนตลอดเลย
คนก็หลายเนาะพี่น้อง ส่วนหลายก็จะเป็นชาวต่างชาติเนาะ จะเป็นมาแต่ต่างประเทศทั้งนั้น ไป ออกไปท่าแขกพี่น้อง มาแว่เบิ่งบรรยากาศซื่อๆ เนาะ บ่ได้มาเที่ยว เพราะว่าเด็กๆ สองคนบ่ได้มานำ ยังอายน้องน้ำเนาะ อายเพิ่นสองคน ซื้อหยัง
ได้อันลอยน้ำ
ฮะ
ได้อันลอยน้ำ
เขาบ่ได้ขาย อยู่ท่าแขกพุ้น ไปซื้อท่าแขกพุ้น
อย่าเอาน้ำว่ายนะ
ลงเลยบี น้องน้ำลงเลย ลงรถเลย
ลงมาลูก
ลงเฮือนย่าบัวก่อน
เฮือนย่าบัวกัน
อยู่บ่ย่าบัว คือบ่เห็นไผเลย เฮาก็มาฮอดท่าแขกแล้วเนาะพี่น้อง แต่มาแว่เฮือนพี่น้องทางแม่หน่อยนึง ก่อนจะไปทำธุระ มีแต่คนไปหากินเนาะ
ไปหา
ก็ผู้ซิงเลยทางผม
เดี๋ยวไปขี้อู้คุณขี้อู้คุณปะ
อยู่จุดนี้เป็นจุดศูนย์รวมญาติ
โดะ มาพี่ มาลิ้นน้ำแม่น้ำนั่นละแม่ มาไว้ โดะ
แต่งเพื่อนเมื่อ
ป้อนหน่อไม้ เป็นสางหน่อไม้ส้มอะไรอยู่นี่
บ่ได้แปลงอยู่
อยากลงเราบอกเด้อ
เท่าไหร่ก็เป็นของเฮา
เออ
พักว่ะ
จากวะ
รัก มันบ่แตกเลย
ได้บ่
ของหมูเฮาของ
สินอนรับวันนี้ สินอนรับบ่
ที่นอนห้างบ่รับก็ได้
นอนบ่รับปันใด นี่ทางใน สางหน่อไม้ส้ม เศร้าเลยเนาะขายเครื่องย่อย
เอาแล้ว
เฮ็ดกะลาแล้ว
เป็นกะลารถแหล้วเนาะ
กะลารถแล้ว
กะลารถกับสางหน่อไม้ส้ม
เออ
เพียบ เต็มเลย
สร้างนี่อยู่ใส่กระตู้ต้องมีได้เครื่องเสียง
เอ้ยร้านไปหากินบะ เอ้ยแดงอยู่ใส่เอ้ยแดงอยู่บ่เอ้ยแดง
ไปซ่อนน้ำเดียวเบิดนะ
ไปเบิดเลย
เออมีแต่สาวดำอยู่ในหั่นน่ะ
สุพ่อจะเงียบเนาะ
แต่เอ้ยดำ เอ้ยดำเลยเอาร้าน
ศูนย์รวมของญาติดินตอนนี้นี่
มีหลานเอาละ
<laughs> มีลูกมีหลานใส่แม่นหมดอยู่นี่เบิด <laughs> นับเบิ่งเฮือนนี่อันนี้หนึ่ง
เฮือนหาหกหลังในเฮือนพี่น้องเดียวกันเบิดเลยพี่น้อง
สอง สามสี่ สี่หลัง
จะได้มีหลังที่ห้าเกิดขึ้นหลังนี้เสร็จไหมนี่
หลังที่ห้าจังหน่อยเต็มแล้วนี่ <laughs> น้อยเต็มมาหุ้มเดี๋ยวอยู่นี่เมื่อไหร่
วันนี้เลยเป็นบ่อนจอดรถนี่ <laughs> ทางหลังเดียว
คือครอบครัวนี้เป็นครอบครัวใหญ่ คือ แม่ คือป้าบัวป้าบัวนี่เป็นเอื้อยกก ของแม่เบ้าเตียงคำเนาะ ผู้นี้เป็นเอื้อยแม่เบ้าเตียงแล้วก็อันนี้คือเฮือนลูกเฮือนหลานก็ซ้ำก็เป็นคันในนามก็เป็นเอื้อยเบ้าเตียงประมาณนี้
ไปเบิ่งสวน ทางหลังนี่มีสวนพี่น้อง
มีสวนมีทุ่งนาล่ะเต็มล่ะ เฮือน
แต่กี้เคยได้ย่างลัดอันนี้ออกไปตลาดนี่
สี่ห้า ลูกสี่ห้าคน โอ้ทีนี้ก็เพิ่นสิเลี้ยงป่าเนาะ
เลี้ยงกบ
เลี้ยงกบเนาะจะไปซ่อนเบิด แต่ก่อนเขาก็เลี้ยงอย่างนั้นแห้งหมดแล้ว
บ่อันนี้หากระเฮ็ดตัวนี้
เนี่ย
ของอันนั้น ของเอ้ยรอด
พี่บ่อนเลี้ยงแท้
พูนของเอ้ยร้านพูนหลายลูกกบ กับอันตัวจิริเราเลี้ยง
นี่อยู่ในเขาก็เลี้ยง
เด้ๆตัวเบื้องนั้นละของเอ้ยร้าน
อืม
เอ้ยร้านเลี้ยงเป็นอาชีพอะไร
เอาไปเบิ่งดู
กบกับปลาดุกบ่เราเลี้ยง เอ้ยแดงเอ้ยแดงเราเลี้ยงแต่เป็ด เลี้ยงแต่เป็ดไว้ต้ม
ได้
<laughs> ไม่ได้ขาย
ไปท่าผู้บ่าว
แนวผู้สาวเนาะ
สาวมือสอง สาวฮอบสอง
มีของแถมอีก2 คน
จะได้บ่อยู่ถ้าจะเจ้าขายเลยมื้อนี้
เนาะ <laughs>
เราจะมาเจ้าขายเอื้อย
แต่ลูกสาวเพิ่นอยู่
มาเลาะเบิ่งสวนนี่บ่ได้ที่จริงพี่เนาะเอาไป เอามันซอส
ไอ้น้องเพิ่นอีกผู้หนึ่งก็อยู่นากายเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หั่นก็
เอื้อยผู้ที่สอง
มักปลูกคือกันอันนะกะ
เออผู้เด็กกบนะน่ะ
เด้ ตัวนี้สามารถขายได้นี่ถึกแยกออกมา
เลี้ยงใส่กระบะรถ
โอ้ผัวเป็นสร้างเนาะ
หัวเป็นสางแล้วก็เป็นป่าเนาะเนาะ เป็นป่า
ตะกี้เลย อันนี้แล้วเราเฮ็ดเป็นลอกเป็นลอกไว้นี่อันนั้นได้
อืม
บัดตอนเราเลี้ยงหลายๆแล้วเราแบ่งออกตัวน้อยแล้วเราขาย
อนุบาลเนาะ
เออ มีแต่ละไซส์ ไซส์ใดที่เขาสามารถซื้อไปเลี้ยงได้ซื้อไปกินได้เราเฮ็ดคัก
อืม
เด้มะพร้าวที่ป้าเอาลงขายให้นี่
ยังหลายบ่นี่ ลุงแบะ กบป่านี่
ยังบ่ทันได้เพาะ
เออ
ถ้ามันฮ้อนจักหน่อยพุ่นล่ะนี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่เทิงพี่
เออ
อ่าน
ห้องหกอยู่เทิงพี่
โอ้
ขี้รีดได้บ่แม่นเบิดบ่
อยู่ไสอยู่พุ่น
เอออยู่อ่างอยู่เทิง
ตัวนี้เนี่ยสะของเพิ่น
ตัวนี้ตัวที่ว่ามันใหญ่บ่ทันแล้วได้เอาเข้าเบาไว้หากเอาออกมา
เออ
เอาออกมาเกลือ นี่ปลาดุกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาดุก
นี่วะ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ละ เดี๋ยวให้ขึ้นมา
เลี้ยงไว้เพาะ นี่มา
อันนี้เอาไว้เพาะอันเอาลูกมันเฉพาะมันปะ
ไม่ล่ะ
อืม
โอ้เราแฮงลีดี
อืมเห็นเฮามาไปแห่งนี้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่เทิงตัวใหญ่ๆ
เด
โอ้หมอนี่เยอะนะหมอ
เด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 
เด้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  เด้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 
เดถึกเบ็ดแล้ว
เด้ เด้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 
เบ็ดซัดได้
ถึกเบ็ดแล้ว
เดินแล้ว
คันโทนี่ทงไส้มานี่เซ็ตโลด
ติดเบ็ดเอาปลาเจ้าของซัด
จากตึกเบ็ดแท้
ตึกเวทเอาไปเจ้าของตัวนี้มันใหญ่กว่าท่านหมู่ปะ
แบบมันล่าเด้ซะมันล่าแล้วมันบ่ใหญ่แล้วหาก็ออกมาเกลือนี่
อืม อืม
เกลือได้4-5มื้อเนี่ย
หมอนี่ก็เยอะอยู่
อืม พอพันธุ์แม่พันธุ์อยู่เทิง
เพิ่นลี แดดเด้อ
เออแนวเพิ่นเนาะ
อืม ก็เป็นทางโครงการกสิกรรมน้ำ จุดนี้ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งตัว
ยังบ่ได้อนามัย
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเยอะ
ไปขึ้นไปเบิ่ง
ไปเบิ่งตัวเยอะ
กบ
ไปหากินเบิดเนาะ
ไปเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ
ยายลงเก็บผักที่สวนนะยาย
เพิ่นเฮ็ดสวนอยู่อันอยู่ลุ่มพุ
เออ สวนที่ลุ่ม
พี่บ่แม่นทางพี่บ่ละ
เลี้ยงขึ้นเทิงงานก็ได้
อันนี้
สบาย
จิรีด
ไปเลี้ยงแล้วบ่อันนี้
ยังบ่ทันได้เลี้ยง
เลี้ยงแล้วแม่สิมาคั่วนี่
นั่นมานี่อยู่เลย ยังได้เอาเข้ามาเลี้ยง
บีมาเบิ่งกบอบๆนี่นะ
ห้องอบอาบอบอาบอยู่นี่
เออกบได้ค่อยค่อย
นี่ไปเบิ่งกบมา เบิ่งกบลุงแบ ลุงแบมา
โอ้ ตัวใหญ่อีหลี
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่นะ
ของแท้เลยเนาะ
นี่ได้ยินบ่เสียงมัน
แม่
ออบออบ
ผ้าฮ้อนจะ ทิศสองทิศแล้วยังที่ผสมพันธุ์
เห็นบ่ตัวเยอะบ่
มึงใหญ่เอ้ยบีอ๋ออบหลายแท้
ตัวก็ยืดนั้นออกเด้ เอ้าอย่าลงไปได้มากินหำได้
อบ
อบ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 ใหญ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวยาว
วิ่งสิ
ลงบ่
ลง
ลงบ่บี ลงวันนี้ลงไปจับเอาเลย
หำเนาะ
ลงไปจับเอาเลย
ยานมันบ่
ยัง
ตัวนี้พ่อพันธุ์มันบ่
นี่แหละตัวนี้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ตัวน้อย
ตัวนี้กับกัด
ตัวแม่สีใหญ่กว่าตัวผู้
บัดอัน บัดมันไข่แล้วก็เอาออกเนาะ
ว่ายังแยกเดียวอยู่นี่มันผสมเป็นผสมอยู่อ่างใหญ่กูเลย
โอ้ บัดมันไข่แล้วจังเอาออกจากไข่อีกวะ
บัดเอามันไปโคมเดียวไข่ออกแล้วเราก็เอากลับคืนมาไว้นี่คือเก่าแล้วก็เลี้ยงไข่มันให้มันเป็นห่วง
แล้วก็ซ่อนหวกมามกกินบาดนี้
<laughs>
แล้วก็จบ
อันนี้
กระดนดนเติบแล้วพี่น้องบ่ได้มา
อันนี้เอาขึ้นย่าบะ
บ่ได้มายามไอ้น้องทางนี้ก็ได้
เอาขึ้นได้บะ
ไปไกล
อันนั้นก็ได้เอาขึ้นได้บะ
ค่อยได้ไว้
ขึ้นมาลงได้
วันนี้ก็มีโอกาสเนาะนะอู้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 
คักบ่กบ
ผัก
มักบ่
มัก
มักบ่ตัวกบนี่
ตะกบ
เลี้ยงบ่
ได้นี่เสีย
เลี้ยงบ่น้ำอยากเลี้ยงบ่
เลี้ยง
บ่เลี้ยง
ยัง
ยานยังลูก
ลงไปหายาย
ตะกบมาตอด
อยู่โคกของงานน้อย
ยานมันตอด
ยังมันตัดค่ะ
บ่ไก่ติ
ไอ้เขียว
หุ้ยบ่ล่ะ
บ่จื้อ ตะกี้ละจื้ออยู่ตะกี้มาเอ้ยร้านพาไปนาตั้งแต่เช้าๆเออ
คนน้องท่าน้อยเลย
เอ้ยร้านพาไปนาตั้งแต่เช้าๆค่ำก็บ่ฮอดแล้วพาแว่นอนน้ำเถียงนาน้ำทาง
ไปแวะลิ้นเราปะ
ไป ถ้าเอ้ยโอนก่อนบ่เอ้ยโอนยังเข้าห้องน้ำ
เพิ่นบ่ได้อัน
นี่พี่น้องเฮาก็มาฮอดสวนของป้าละน้อยแล้วฮอดแล้วพี่น้องนี่ไอเตียงเพิ่นจะย่างลงไปหาป้า เพิ่นไปเก็บผักบงขายนะพี่น้องเนาะ น้ำเอ้ย น้ำบ๊ายบายอ่าแน่ <laughs> บ๊ายบาย เด้ นี่พี่น้อง เฮาย่างกายมากะมีกอหน่อไม้เล็กน้อยเนาะ นี่หน่อไม้เพิ่นไปหาพี่น้อง แกงแซ่บขนาดเลยนี่ แกงกินตอนงายนี่ <laughs> เฮาอยู่เทิงเถียง ไป ก็ย่างลงไป ย่างลงไปหาป้า ชึบ ทางลงก็ยังบ่แล้วเนาะ เพิ่นหากะเฮ็ด เพิ่นหากะเฮ็ด คักอีหลีพี่น้อง แต่กี้อยู่บ่อนนี้มันก็เป็นทุ่งนาพี่น้อง มันเป็นทุ่งนา แต่กี้ตอนน้องหล้ายังน้อยเนาะ พักโฮงเฮียนเทื่อใดก็ไห้พี่น้อง ไห้อยากมาอยู่นำป้า อยากมาอยู่ท่าแขกเนาะ อยากอยู่ในเมือง มานี่ยามฝนนี่เฮามาไล่ตีตั๊กแตนตามทุ่งนาแถวนี้พี่น้อง ความมาม่วน ตอนนี้บ่มีบ่อนไล่แล้ว เพิ่นเฮ็ดเป็นสวนเบิดแล้วนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นบ้านสวน นี่จะเป็นลานผัก เกียมปลูกผัก นี่พี่น้อง มันก็จะเป็นเถียงนา ก็มีหนองปลาเนาะ ไป
แต่ละมื้อเก็บมื้อนั้นน่ะ ก็ลุกอยู่นำสวนนี่ล่ะ
ยังไปตลาดคู่มื้ออยู่บ่
ไปทุกมื้อ
ไผไปส่งเพิ่น
ก็ในเฮือนนั่นแหละ ไป
เปลี่ยนเดี๋ยวไปแล้วเนาะ
เทื่อเราตลาดก็ไปนำเมียล่ะ ไปนำแม่ของทานล่ะ
เออ
แล้วเพิ่นไปซ่อนมาจะขายแรงเพิ่นก็ไปล่ะ ซ่อนมาก็ไปขายล่ะ
เนาะ อ๋อ หมากถั่ว เหยียบไปเลย แล้วก็ให้เมียซัก
มันสิขาดก่อน
อ๋อ หมากกล้วยหยังอันนี้ น้ำเห็นแล้วนี่ หมากกล้วยนี่
หมากกล้วยมันยังดิบอยู่
ยังดิบอยู่ ยังดิบอยู่บ่
ยังดิบ
อ๋อ เอาเสื้อปกหัวเนาะ ย้านดำบ่
ฮ้อน
หลังกสิกรรมนี่นะ กองกวดกา เขาเฮ็ด
หลังกองกวดกานี่
นั่นแหละ เขาเฮ็ด
แต่มือกลัวสุก
เปิ้นอยู่นี่ก็มีได้ปลานี่
เข้ามาหลายอยู่
ปลากับหอยนี่อยู่หนองน้อยๆ นี่
กำลังฮิตอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะ
มีปลาบ่
ส่วนหลายเขามาซื้อ
แม่ อันนี้มีปลาบ่
แซ่บเลยนะ
นี่พี่น้อง หมากมอน
มันบ่หวานบ่ตัวนี้
คือบ่ปลูกให้มันหวานซะ คือบ่ปลูกให้มันหวานซะ
นี่เป็นเอื้อยแม่ เป็นเอื้อยแม่บ่เสียครับ
บ่มีเกลือบ่ป๊า
ยากเพลงเที่ยงนะมีอยู่นะเดี๋ยวนี้ เบิ่งนั่นแหละ
กินส้มเนาะละน้อย
กินส้ม เก็บก่อน แซ่บพี่น้อง น้ำลายแตกเยือกๆ นี่ หมากมอน น้องหล้าสิเอาขึ้นไปจ้ำเกลืออยู่เทิงเถียงเนาะ เอ้ยอ้นกินบ่ส้ม บ่ยินเนาะ เอ้ยอ้น กินบ่ส้ม ส้มหมากมอน หวานได้หวานรับหูรับตาเลย
ไว้เด็กน้อยอะนะ
มันดำอีหลี ผมมันยังเป็น
มันดำกระเทินมันก็ยังส้มอยู่ได้
ไว้เด็กน้อยเนาะ ตำแจ่วลงมาใส่แต่ละเลย
ได้มื้อจักแสนเอาเครื่องขายไปขายนี่
แสนช่างมันหมดแสน
กะเดียวได้หลายแบ่งให้หลานใช้เนี่ยได้
แม่ หลานหา
หลานบ่ได้หาเงินเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่พี่น้อง ได้แล้ว ไป ได้แล้ว ไป ไปกินส้มอยู่เถียงนา ไปจ้ำเกลือ เกลือน่าจะมีอยู่ดอก นี่
บางนี่ก็จะว่าต้านมะเร็งเลย
นี่ อันนี้บ่ ซิมมึงดู ซิมมึงดู
หอมแท้
กินหมากดำนี่ลูกมันจังหวานนี่
บ่หวานหมากดำกะ
ตัวนี้เฮาให้เฮาขึ้นก่อนบ่
ดำบ่หวานอะ
<laughs> หวานบ่
ก็หวาน มันสุกกว่านี้มันจังหวาน
แล้วว่ากกส้มตัวนี้
คือสิแม่น
เอามา
ปกติดำแล้วมันหวานละ
เดตัวนี้เดดำๆนี่เฮากัดกันยังส้ม ไป ไปเถียงนาปะ มันจึงเย็น เย็นได้อยู่เทิงค่ะ ไป ไปพี่น้องขึ้นเถียง สิบ่ได้แกงหน่อไม้บ่ เห็นหน่อไม้ หน่อไม้ก็เอามาปลูกเอาบ่ไอ้แบะ
ปลูกทางนั้น หาปลูกปีนี้ตัวนั้น
เออ
ตัวนี้เราปลูกปีกายนี่ นี่ก็ว่าเฮ็ดหาในจุเพิ่นโดดน้ำยามฝนแล้วเนี่ยนี่ก็
อันนี้ได้
เออ แล้วเฮ็ดขัวก้ายข้ามไปพุ่นเลยวะ
เออ คักแล้ว
แล้วตัวนี้เฮ็ดฝายขึ้นอย่างน้อย
แต่กี้ตอนมันเป็นทุ่งนาตั๊กแตนหลาย เดี๋ยวนี้เนาะ ฝนตก มีบ่เกลือ มีบ่อนนอนอีกพี่น้อง นี่ มีตู้เย็นนำ น่าจะมีคนมานอนเอ๊ะ
ซื้อปลานิลมา
อ้
ายบ่เมือแล้ววะ
เกลือ มาก
เย็นอ่ะเนาะ
จับให้แน่
เอ้ย ปิ้นหัวขึ้นพี้แล้ววะเฮ้ย
จับให้แน่
ปิ้นหัวขึ้นมาพี้แล้ววะ มันยังบ่ดอยฮะ
เออ เอาหัวลงต่ำนะพี่น้อง
เอ้า ปิ้นเนาะ
กินกับเกลือ
กินง่ายอยู่ง่ายสาวหล้า
ปิ้นไปพุ้น
นั่งลง นั่งลง
มักส้ม
นี่ละวะ นี่ละวะ เอ้ย ดิฉัน เอ้ย คักเด้
เบิ่งอีกคน
คักเด้
ไปใสก็มาเพลงอันนี้เนาะ
เบิดแล้ว
เบิ่งแข้วน่ะ
คืออ้ายตอนนั้นแหละ
เป๋เด้
นี่ มาทินก็ยังบ่ฮึดแข้วนั่นแหละนี่
สู้กัน
เป็นจั่งใด
ไกลส่ำใดก็เป็นไกล
เป็นจั่งใด
เนาะ
เป็นจั่งใด เว้าก่อน เว้าก่อน เป็นจั่งใด
มาแว่เอาปลามา
เอาถามความรู้สึก
กิน
ส้มหรือหวาน
มีแต่ปลาดุกทางพี่น้องปลาเนาะ
ยกโป้ก่อน
ปลานิลนากายมาให้กิน มา ขึ้นไปเทิงเชียร์บัดนี้
ไป ขึ้นเมือ
เอาลูกลงมา
ตกเลย ตกเลย ตกเลย
ลูกเองบ่ได้ มันคันใดมันบ่มีแข้ว
อะไร แข้วออกเล่มหนึ่งแล้ว
แข้วออกแล้วลุง
คือเจ้าของเลย
ตาแม่หลุด มืดเลยหาคันใดกันนี่ อยากขึ้น อยากลง
ในหัวฮ้อน ท่าแม่ ท่าพ่อก่อน
ล้างผักล้างเนี่ย
เกลียดลมแม่
มาสิ แม่จับเอา แม่จับลง พักหัวลูก โอ้ย อ้ายเราบ่ได้มาเนาะ อ้าย
มาเลยอยากตึกเบ็ดแล้วนี่ค่ะ อยากเมือแล้วอายเพิ่นค่ะ
โอ้ สิใส่คือแม่
ตึกมันบ่ได้กินนั่นนี่
เอ้า แขนใส่
เขาตึกเขาก็บ่ได้ได้เลยตึกปลานี่
มันก็รักของมันเนาะ
เออ มันแห้งพุ่นแหละ
ก็บ่เชื่อ ไปบัดนี้
หลายอยู่เนาะ หน่อไม้
มันยาวแล้วมันจะบ่เอามัน
เป็นตาแซ่บแท้ ปะให้มันเป็นอาหารบ่
ปะให้มันขึ้นยาวซะก่อนเป็นมองพู้น มันสิจะแกง นี่มันจะชอบ
หากะปลูกบ่อันนี้ค่ะป้า
หาปลูก
เด้ อยู่พุ้นได้กินแต่หน่อไม้ถง
ขายถุงก็ได้ล่ะ
หึ ถุง เนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้เลาะลงไปเบิ่งที่สวนเพิ่น แล้วก็อยู่ที่เฮือนเพิ่นเนาะ ของป้า ซึ่งเป็นป้าของหล้าน้อยเอง ซึ่งเพิ่นก็เป็นเอื้อยผู้ใหญ่สุดของทางแม่เนาะ แต่กี้น้องหล้าก็มักมาอยู่นี่แหละ แต่ละเทื่อ ทุกๆ เทื่อที่พักโรงเรียนน้องหล้ามักมาหลิ้นอยู่นี่ ช่วงที่พักโรงเรียนระยะ 3 เดือนแม่นมาใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะ กะบ่ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นดนแล้ว เฮามากะอบอุ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย สำหรับ EP นี้ก็จะจบเพียงส่ำนี้นะพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามน้องหล้าแหน่เด้อ บ๊ายบาย
ພົວພັນກັນ ກໍຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາມີຄວາມສະໜິດສະໜົມ.